สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้นี่เลยมาอีกหนึ่งกล่องนะครับจาก แดนมังกรของเราแต่ว่ารอบนี้แปลกนะปกติถุงของเขาเนี่ยจะต้องมีโลโก้ด้านหลังนะครับสำหรับเจ้ารองเท้าแบรนด์นี้นี่ครับครูฟ้าใหม่มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
นี่วัตถุปริศนานะครับ
ซื้ออะไรมา คืออะไร
มันคือ
ไม่เห็นรู้
กับวันนั้นไงที่วันนั้นที่ขายกังฟู5ไปไงเพื่อมาซื้อกังฟู3นั่นเองนะครับ นี่ ขายกังฟู5ไปได้ 2,100 ซื้อนี่มา 2,126 บาทนะครับทำไมคุณฟ้ามาทำได้อย่างนั้น
ไม่เห็นรู้เลย
เอ้าก็ที่ขายกังฟู5วันนั้นไงที่ไปส่งอ่ะนี่
เฮ้ย สีหวานน่ะ
สีชมพูนะครับอีกข้างหนึ่ง สีฟ้านะครับดู
หวานมาก
ฝากคุณฟ้าใหม่นะครับนี่
อุ้ยนุ่ม
เห็นไหมสองข้างไม่เหมือนกันด้วย
นุ่มมาก
แล้วนี่จะดูข้างสีชมพูพื้นจะสีฟ้า ข้างสีฟ้าพื้นจะสีชมพูนะครับเป็นรองเท้า
อืม นี่อะไรเนี่ย
สลับสีกังฟู3อันเนี้ย
โอ้
PB 3เพราะว่าเอาจริงๆอะผมเป็นคนชอบรองเท้าที่ไม่แน่นจนเกินไปแต่ก็ไม่นุ่มจนเกินไปแต่ว่าโดยภาพรวมผมจะเป็นคนชอบรองเท้าที่มี character คือ หน้าเท้าหนาๆนะครับ หน้าเท้าหนาๆกิ้งๆเยอะๆนะครับแล้วก็แผ่นคาร์บอนนะจะวางค่อนข้างชิดพื้นหน่อยซึ่งเจ้ากังฟู3เนี่ยหรือ Qiaodan Feiying PB 3.0 คู่นี้ก็ ตรงตามโจทย์ของผมเลยคือนี่ ด้านหน้าจะหนามากนะครับในส่วนของ midsole แล้วก็ในส่วนของส้นก็หนาเหมือนกันไอ้คู่นี้ drop 4นะครับ drop 4เดี๋ยวความสูงลองวัดจริงเลยดีกว่านะครับว่าสูงเท่าไหร่ ฟ้าบ ด้านหน้าเท้าโอ้โห หน้าเท้า38โอ้หนามากอะเนี่ย ส้นนะ ส้น42โอ้หนาหนานะหนาหนาเลยอะน่าจะมีขอบขอบด้วยนะแต่ผมว่าน่าจะอยู่ที่43 6มากกว่าถ้าเกิดว่าเอาจริงๆถ้า เอาขอบออกแล้วครับเห็นครูฟ้าใหม่กำลัง จกขนมอยู่
เห็นด้วยเหรอ
<laughs> นี่มุมนี้ นี่ ไอตัวเนี้ยมันเป็นกังฟูในเวอร์ชั่นที่โฟมอย่างนุ่มกว่าตัวเวอร์ชัน4เวอร์ชัน5แต่เอ้ยผมดูเหมือนเนื้อโฟมเขามีการเปลี่ยนมานิดนึงหรือไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนนะเนื้อโฟมมันจะมีความเป็นแบบใสๆนิดนึงอ่ะไอตัวเนี้ยเป็นโฟมแบบ น่าจะเป็น TPE นะตัวเนี้ยครับนี่ สวยเลยนะครับส่วนของ upper เนี่ยรอบนี้มันคือเวอร์ชั่นที่ อัปเกรดมาอัปเกรดหรือเปล่าเรียกว่าเวอร์ชันปรับปรุงดีกว่านะครับ upper ของเดิมอ่ะมันจะมีความบางเบามากๆเป็นเหมือน มุ้งลวดพลาสติกจะเหมือนมุ้งลวดพลาสติกมากแต่อันเนี้ยมันจะมีความดูเป็น ผ้าๆมากขึ้นมันดูไม่ค่อยได้เป็นพลาสติกมากแล้วก็มีส่วนการใส่ overlay ต่างๆมาแล้วที่สำคัญเปลี่ยนโลโก้แล้วไม่ได้เป็นโลโก้ภาษาจีนแล้วนะครับอันนี้เป็นสีที่ สองข้างสีไม่เหมือนกันด้วยอ่ะน้ำหนักนะครับในไซส์ 11 45 290 น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่ น้ำหนักอยู่ที่240 กรัมนะครับก็ถือว่าเป็นน้ำหนักมาตรฐานสำหรับรองเท้าคาร์บอนผมบอกเลยรุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบบใส่ดีอะ สายแบบนุ่มเด้งหน้าไหล pucking อ่ะอันนี้คือมีความ pucking แบบจะเรียกว่าเจ้าน้องๆเจ้า Xtep 3.0 3.5 Pro ได้เลยนะครับสำหรับเจ้าคู่นี้รูร้อย runner loop ก็มีให้ นี่สวยงามสวยงามสีหวานมากเลย
หวานมาก
สองข้างสีไม่เหมือนกันด้วยนะครับซื้อ1ได้ถึง2นี่ แล้วถูกมากอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้เลยคือ 2,126 บาทคือเป็นรองเท้าคาร์บอนที่น่าจะถูกที่สุดในตลาดแล้วมั้ง ที่แบบเป็นเกรดแข่งขันนะ 2,100 นี่คือถูกแบบถูกบ้าบอรองเท้า daily บางรุ่นยังแพงกว่าคือแบบแพงกว่าพวกรองเท้าไม่มีแผ่นขึ้นมาแบบ100-200เองอะแต่ว่าได้รองเท้าแบบคาร์บอนระดับแข่งขันมาได้เลยนะซึ่งไอ้ตัวนี้ผมบอกเลยว่าโอเคเลยแข่งได้เลยอะสบายมากนะครับตัวนี้ คุ้มค่าสุดๆละ 2,126 บาทนะครับก็ไปกดกันได้ที่ใน Shopee เนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะอ่ะเดี๋ยวลองสวมใส่ดู สักหน่อยดีไหมจะได้ทราบว่ามัน เป็นเช่นอะไรนะครับ อ้าวลง ปึ๊บ สีชมพูเชียว
หวานอ่ะ
ขนมหรือรองเท้าที่หวาน เพราะครูฟ้าใหม่กำลังกินมีกรอบอยู่ น่าอร่อยจังเลย
หิวมากทุกคนเพิ่งกลับจากโรงเรียน
อุ้ยจะบอกว่ารุ่นนี้เป็นรองเท้าแข่งที่หน้ากว้างมากเลยนะครับ กว้างนะดูดิกว้างแบบกว้างมากอะแล้วก็นี่เหลือพอดีนะใส่ตรงไซส์ได้รุ่นนี้คนหน้าเท้ากว้างผมว่าซื้อรุ่นนี้ได้เลยแต่ว่ากลางมันก็จะคอดๆหน่อยตามสไตล์กังฟูที่ fitting มันจะค่อนข้างคล้ายไนกี้นะครับ แต่ว่าเป็นรองเท้าที่หน้ากว้างเลยนะหน้ากว้างเลยสำหรับรุ่นนี้ กว้างแล้ว toe box สูงสามารถขยับ กระดิกอะไรได้แบบ ง่ายอะครับ Heel cup จะไม่ได้ ล็อกเยอะมากอ่ะลองใส่ อ๋อความรู้สึกที่คิดถึงเลยรุ่นเนี้ย หน้าไหลกิ้งผลักแบบวืกวืกอย่างนี้เลยอ่ะ
อืม
มันแบบไหลอะเหมือน Xtep 3 Pro ประมาณนั้นสองข้างสีแบบสวยงามแล้วก็พอใส่จริงไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักเลยแต่รู้สึกอย่างหนึ่งคือ upper มันกว้างมากๆคือผมว่าคนที่เท้ากว้างแล้วอยากได้รองเท้าแข่งนะ รุ่นนี้ได้เลยรุ่นนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ราคาก็น่ารักมากๆด้วยนะครับสำหรับลิงก์สั่งซื้อนะครับสั่งซื้อ อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมเดี๋ยวเอาไปลองวิ่งแล้วจะมาต่อให้ในคลิปนี้เลยดีกว่าจะได้รู้ว่าเป็นยังไงวันนี้ก็ jog 40 นาที pace 600 นะครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับโอเคครับวิ่งเรียบร้อยแล้วกับเจ้า PB 3.0 Enhanced Edition นะครับก็ มันเป็นรองเท้าที่มีความกลิ้งไหลมากๆนะสำหรับเจ้าคู่นี้ กลิ้งไหลแบบกลิ้งไหลเลยอ่ะมีความรู้สึกคล้ายๆ Xtep 3.0 3.5 Pro แต่ว่ามันจะรู้สึกว่าโฟมมันแน่นกว่าหน่อยนึงแล้วผมมีความรู้สึกว่าเหมือนมันปรับโฟมมาจากรุ่นเดิมให้มันแน่นขึ้นแล้วแผ่นมันแข็งขึ้นหรือไงนะผมรู้สึกอย่างนั้นนะแต่ก็ไอ้คู่นั้นผมก็ใส่มาปีกว่าแล้วอาจจะลืม feel มันไปบ้างแต่ว่าผมรู้สึกไอ้คู่เดิมอ่ะมันนุ่มกว่านี้ไอ้คู่นี้มันมีความแน่นๆมากกว่าก็เป็นรองเท้าสไตล์แบบ ground contact ต่ำๆไหลๆรอบขามาไวๆประมาณนั้นไม่ใช่รองเท้าสายแบบก้าวยาวนะเป็นรองเท้าสายทำรอบขาเดี๋ยวดูข้อมูลจาก Stryd Pod กันบ้างนะก็ ถือว่าโอเคเลยเรื่องวัตต์เรื่องอะไรนะครับใช้วัตต์ที่ค่อนข้างน้อยแล้วก็หัวใจต่ำดีมากเลยวันนี้วิ่ง pace 604หัวใจอยู่แค่152นะอยู่โซน1สบายๆเลย สำหรับรอบขาก็นี่ อยู่ประมาณ176ถึง180นะครับสำหรับการวิ่งใน pace 600เนี่ยก็ถือว่ารอบขามากว่าปกตินะเพราะปกติถ้าเกิดว่าใส่ วิ่ง pace ประมาณนี้รอบขาผมจะลงไปอยู่ที่170ต้นๆละช่วงนี้นะครับก้าวยาวอยู่ที่ 0.93 ถึง 0.95 เมตรก็ถือว่าเป็นความยาวก้าวที่โอเคเลยนะครับเป็นแบบ กลมกล่อมไหมผมว่าเป็นรองเท้าที่วิ่งกลมกล่อม ground contact time อยู่ที่250 260นะครับก็ ไม่แช่เท้านะครับลงแล้วก็ไปเลยง่ายๆนะครับเป็นอีกรองเท้าอีกคู่หนึ่งซึ่งผมมองว่าราคา 2,000 กว่าบาทเป็นรองเท้าซ้อมที่คุ้มค่ามากๆเลยหรือว่าจะเอาไปแข่งขันมันก็ไม่น่าเกลียดนะเพราะว่า performance มันโอเคเลยกับ ราคาแค่นี้ถูกๆนะ 2,126 บาทเนี่ยก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่น่ามีติดบ้านไว้เป็นรองเท้าจับฉ่ายอีกคู่หนึ่งจะเอามาวิ่งแบบ long run หรือ interval ก็ได้นะครับสบายๆสำหรับคู่นี้นะครับสำหรับลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับรอซื้อวันโปร 2,100 เอง